ศึกมวยป้องกันแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวท 154 ปอนด์ของสหพันธ์มวยนานาชาติหรือ IBF ระหว่างบักราม มูตาซาลิเยฟ เจ้าของตำแหน่งชาวรัสเซีย ป้องกันแชมป์กับทิมชู อดีตแชมป์โลกรุ่น 154 ปอนด์ของ WBO ชาวออสเตรเลีย โดยเกมการชกเป็นมูตาซาลิเยฟที่เป็นฝ่ายเดินหน้าถลุงหมัดเข้าใส่ทิมชูอย่างหนัก แต่ในยกแรกทิมชูยังไม่มีอะไร จนมาถึงยกที่ 2 ทิมชูโดนนับ 8 ไปถึง 3 ครั้ง แต่ยังเอาตัวรอดลุกขึ้นมาได้ เกมดำเนินมาถึงยกที่ 3 ยังเป็นแชมป์โลกชาวรัสเซียที่เป็นฝ่ายไล่บี้อย่างหนักจนทิมชูออกอาการไม่ดี โดนฮุกซ้ายลงไปให้กรรมการนับ 8 อีกครั้งเป็นครั้งที่ 4 แม้ทิมชูจะลุกขึ้นมาได้ แต่แชมป์โลกไม่ปล่อยวินาทีทอง เดินหมัดรัวจนทิมชูไม่อยู่ในสภาพที่ต่อสู้ได้ พี่เลี้ยงที่มุมโยนผ้าขอยอมแพ้ในที่สุด ทำให้บักราม มูตาซาลิเยฟเพิ่มสถิติชนะเป็น 23 ไฟต์รวด น็อกเอาท์ 17 ไฟต์